สวัสดีนะครับผม พบกับช่องเชอรี่จังนะครับผม ไป เฮ้ย กลับมาแล้วนะครับผม ป่ากลางสนามบินนะครับ ไป ไปกินน้ำมาแต่เช้าเลยวันนี้นะครับผม ทิ้งไว้วันหนึ่ง ทีแรกว่าจะ 4-5 วัน ก็เคลียร์กัน ก็ลงตัวแล้วนะ แต่ก็ยังคิดหนักอยู่เด้อพ่อควาญ ไป มาแต่เช้าเลยนะครับ อยู่นี่อีกก่อนสักระยะหนึ่ง วันสองวัน จะมาดูแลเรื่อย มา ลงมา ไปลงไป มา มา โอ้ย ทางลงเห็นบ่ เอ้ย ไปลงไป ลงไป ลงไป พักอยู่นี่ก่อนแหละ นี่ เหลือไปหลายเลย เฮ้ย ไปลงไป <coughs> ลงไป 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 เฮ้ย เฮ้ย ไป ถูกคักเลยต้นไม้ตัวนี้ นี่อยากถูแบบใดก็ถูเอา มา โอ้ย โอ้ย ไอ้วนจีน่ะ หามา ถอย ไปถูต้นไม้เว้ย มาเนี่ยมา หญ้าก็ยังไม่นั่นเลยนะครับ หญ้ายังไม่ได้รัดเลย หญ้าเพ็ก ดูว่าแห้ง บางส่วนก็จะแทงหน่อขึ้นมาแล้ว แทงยอด เดือนหน้า คาดว่าเดือนหน้าก็จะเต็มที่แล้วนะ ไป ไป เฮ้ย พอมีร่มอยู่ ต้นใหญ่ นอนคืนหนึ่งแล้ว มาอีกมา สองคืนตุน มาเนี่ยมา อยู่นี่ก่อนแหละ ยังไม่เข้าบ้านก่อน เอ้า แดดออกเลยว่านี่ เอา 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 เอ๊ะ ต้นสับปะรดก็บ่ค่อยกินจังได๋อยู่ มา ถอยมา มา มา ถอยมา มา เอามา มา มานี่มา จักได้สิไป ไปบ่มีสถานที่จอดตัวนี้ โอเคนะครับผม รายงานตัวนะครับผม สวัสดีนะครับผม